ความคิดเชิงบวกเนี่ยหลายคนมักจะพูดกันง่ายๆแล้วก็พูดกันบ่อยครั้งนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะคิดเชิงบวกได้เนี่ยเพียงในวันหรือ2วันเท่านั้นแต่ทำไมคะทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงให้ความสำคัญถึงการคิดเชิงบวกการคิดเชิงบวกเนี่ยมีอิทธิพลยังไงกับชีวิตเราวันนี้นะคะได้หาคำตอบมาให้กับทุกคนค่ะว่า10ประโยชน์ของการคิดเชิงบวกเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกเลยนะคะการที่เราคิดเชิงบวกเนี่ยหลายๆคนมักจะเคยได้ยินนะคะว่าเวลาที่เราคิดเชิงบวกเนี่ยความคิดของเราเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเราและเมื่อเราแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาเนี่ยสิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งที่ตามมาและเห็นได้ชัดสุดนั่นก็คือผลลัพธ์ของการกระทำนั่นเองค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าหลายๆคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกเนี่ยเขาก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาในด้านที่ค่อนข้างที่จะเป็นด้านบวกและส่งผลกับชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการใช้ชีวิตการเข้าสังคมก็ตามเขาก็สามารถเอาตัวรอดกับทุกสถานการณ์ได้เพราะว่าความคิดเชิงบวกเนี่ยแหละค่ะทำให้เขาสามารถที่จะ ไปต่อกับสถานการณ์ที่แม้เราจะเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยแต่เขาก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปหรือว่ามองว่ามันเป็นความท้าทายได้นั่นเอง โดยที่ความคิดเชิงบวกเนี่ยนะคะจิตใจหรือความคิดเชิงบวกเนี่ยจะดึงดูดกิจกรรมเชิงบวกเข้ามาค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเมื่อเราคิดยังไงเราก็จะแสดงพฤติกรรมแบบนั้นประการแรกเลยก็คือว่าถ้าเราตัดสินใจนะคะที่จะกลายเป็นคนดีเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งที่เราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเพื่อประโยชน์ของเราเนี่ยหลักการสำคัญของกฎดึงดูดก็คือว่าดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันลองจินตนาการดูนะคะทุกคนว่าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตในการที่มีความคิดบวกเนี่ยอยู่ในชีวิตของคุณสิ่งดีๆมันจะเป็นสิ่งที่ร้ายๆลบๆไหมคะคนที่คิดลบจะกล้าเข้ามาหาคุณไหมมันก็ไม่ใช่มันจะมีกฎของแรงดึงดูดที่ทำให้คุณเนี่ยเจอแต่คนที่มีทัศนคติใกล้เคียงกับคุณเจอกับเพื่อนร่วมงานที่มีทัศนคติที่บวกเหมือนคุณหรือเจอกับคนในสังคมสภาพแวดล้อมรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมและเกื้อกูลให้ชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ข้อที่2เลยความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นคนที่เข้าสังคมยากไม่ค่อยมีเพื่อนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอยากจะแนะนำให้คุณลองศึกษาและลองหันมาสนใจการคิดเชิงบวกดูเพราะว่าการคิดเชิงบวกเนี่ยมันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะให้คุณเนี่ยเข้ากับคนที่มีทัศนคติที่ดีเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณเนี่ยเลือกที่จะคิดบวกคุณก็จะเริ่มสังเกตนะคะว่าเห็นคนมากมายที่มีคุณภาพและก็คิดบวกเช่นเดียวกับคุณ แล้วก็จะเริ่มเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ดีของเขา และจากนั้นนะคะ คุณก็จะเริ่มสร้างอะไรดีๆ หรือว่ามิตรภาพดีๆ การคิดแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถสร้างอะไรดีๆ และก็บรรยากาศที่ รอบตัวของคุณในทางที่ดีได้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และคุณก็จะรายล้อมไปกับคนที่มีความคิดเชิงบวก ยกตัวอย่างนะคะ เคยมีบุคคลคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเนี่ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในการเข้าสังคม เขาก็ไปหาอ่านหนังสือเกี่ยวกับความคิดเชิงบวกนะคะ สรุปสุดท้ายเนี่ยเขาก็ลองนำมาปรับใช้กับชีวิตเขา เขาเริ่มปรับทัศนคติให้เข้ากับคนในสังคม ปรับทัศนคติเนี่ยไปในทางที่ดีกับตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันเนี่ย สุดท้ายเขาก็เริ่มมีเพื่อนจาก1คน 2คน 3 คน กลายเป็นเขาสามารถตั้งชมรมเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดบวกได้ ก็สามารถต่อยอดไปในทางธุรกิจ หรือว่าต่อยอดไปในการเข้าสังคม หรือสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวคุณได้ด้วยนะคะ ข้อที่3เลย ความประทับใจครั้งแรกที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะถามหรือว่าหาคำตอบนะคะ ว่าเวลาเราอยากจะเจอกับคนคนนึงหรือเจอกับใครก็ตามที่เราไม่สนิทหรือไม่รู้จักมาก่อนเนี่ย เราจะสร้างความประทับใจแรกเนี่ยให้กับเขายังไงได้บ้าง บอกได้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงเพื่อไปตอบแทนเขา หรือว่าเราไม่จำเป็นนะคะ ที่ต้องพูดหวานเพื่อหยอดให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับเรา ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการหนึ่งเลยค่ะที่สามารถสร้างความประทับใจแรกได้ เพราะว่าทัศนคตินะคะเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่บอกได้เลยค่ะว่าสามารถบอกได้ถึงชีวิตของคุณทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าคุณคิดบวก เป็นสำคัญเนี่ยคุณก็จะสร้างความประทับใจครั้งแรกได้ดีค่ะ คนเนี่ยมักจะประทับใจที่บุคลิกที่เป็นมิตร หรือว่ามีความประทับใจครั้งแรกที่ดี อาจมีผลกระทบอย่างมากเลยนะ ต่อการสร้างความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ลองศึกษาแล้วก็ลองหันมาสนใจการคิดเชิงบวกดู คุณจะรู้สึกเลยค่ะว่า คุณจะสร้างความประทับใจครั้งแรกเนี่ยให้กับใครหลายๆคนไปอีกนานแสนนานเลย ข้อที่4นะคะ การที่คุณมีความคิดเชิงบวกเนี่ยคุณจะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เฉพาะสุขภาพทางด้านร่างกายหรือว่ารูปร่างภายนอกอย่างเดียว แต่ว่าเป็นสุขภาพทางด้านจิตใจนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่คุณมีความคิดเชิงบวกเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยต่อสุขภาพจิตของคุณนะ แม้แต่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะคะ หลายๆแห่งก็ได้แสดงความคิดเห็น ให้ ว่านะคะว่าคนที่มีสิ่งแวดล้อมดีๆ มีแนวโน้มที่จะทนทุกข์ทรมานจากสภาวะซึมเศร้าเนี่ยที่น้อยกว่าคนที่คิดเชิงลบต่อตัวเอง หรือว่าคิดเชิงลบต่อหลายๆด้านในชีวิตนะคะ กรณีความคิดที่ไม่ดีเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งคำว่าการตายหมายความว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่สบายใจ เพียงเปลี่ยนความคิดของคุณ คุณก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ นั่นก็คือเหตุผลที่การดูแลความคิดของคุณเนี่ยคือการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอยากบอกเลย เมื่อคุณมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย คุณก็จะรู้สึก positive กับสุขภาพกาย คุณก็จะรู้สึกว่าอยากไปออกกำลังกาย อยากสร้างรูปร่างภายนอกออกตามมานั่นเอง ก็เริ่มจากสุขภาพจิตที่ดีก่อน เพราะว่าหลายๆคนที่เห็นคนที่ห่อเหี่ยวใจ หรือว่าอาจจะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เคสกรณีของคนที่อกหักเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าโอเคฉันตรอมใจดีกว่า ฉันอยู่บ้าน ฉันกินเข้าไปดีกว่า ฉันดูหนังกระจายดีกว่า ก็จะไม่ค่อยมีใครหันมาแบบ ฉันมาออกกำลังกายดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยแสดงพฤติกรรมในด้าน positive เท่าไหร่ ก็จะเป็นการเหมือนประชดไปประชดกับชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติเราอยากมีสุขภาพทั้งจิตที่ดีและกายที่ดีต้องเริ่มจากการคิดบวกเลยนะคะ ข้อที่5ค่ะการคิดเชิงบวกเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ดีมากๆ จะบอกเลยว่าคนที่คิดบวกเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้มากกว่าคนที่คิดลบ หรือเมื่อคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตเชิงบวกในชีวิตของคุณ คุณก็สังเกตเห็นว่าความสำเร็จเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆ หรือว่าไม่ยาก หรือว่าเมื่อคุณเจอปัญหาหรืออุปสรรค หรือว่าเจออะไรก็ตามเนี่ยที่ปิดกั้นศักยภาพของคุณ คุณก็จะมองว่ามันเป็นความท้าทายในชีวิตของตัวคุณเอง เนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะ ต่อไปข้อที่6เลยก็คือความไม่เครียดค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าสาเหตุหลักของความเครียดเนี่ยคือความกังวลแล้วก็การคิดเชิงลบ เพราะว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเครียดเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้หาทางออกไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามเนาะว่าถ้าจะทำให้เราเนี่ยหมดหนทางในการที่จะต่อสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นคนที่คิดบวกเนี่ยเขาก็จะเอาชนะกับความเครียดได้ง่ายขึ้น แล้วก็เขาก็จะเริ่มเพิ่มปริมาณความคิดที่ดีมากขึ้นมากขึ้น ความเครียดเนี่ยก็จะลดน้อยลง หรือบางทีก็จะมองว่าความเครียดคือความท้าทายที่เราต้องก้าวผ่านไปให้ได้นั่นเองข้อที่7เลยค่ะ ความคิดเชิงบวกเนี่ยจะทำให้เรามีทัศนคติในแง่ดี แล้วก็จะทำให้ทุกปัญหาของคุณเนี่ยกลายเป็นโอกาสที่สำคัญนั่นเอง คุณจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือปัญหาที่เข้ามาเนี่ยเป็นความท้าทายแล้ว มันก็จะสร้างโอกาสให้กับตัวคุณในอีกมุมมองหนึ่ง คุณอาจจะมองว่าความคิดในทัศนคติลบๆเนี่ยในตอนแรกเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นทัศนคติในทางที่บวก คุณก็จะมองเห็นอะไรมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ขวดน้ำครึ่งขวด คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นอีกครึ่งขวดก็เติมแล้ว เติมเต็มแล้ว มากกว่าเห็นมันอีก อีกครึ่งขวดก็หมดแล้วอะไรเงี้ยคือคุณจะมองว่าทั้งสองอย่างอ่ะมันจะมองต่างกันถ้าขวด2ขวดมีปริมาณน้ำครึ่งขวดที่เท่ากันนะคะขวดนึงถ้าคุณมองในทัศนคติที่บวกคุณก็จะบอกว่าโหกินได้อีกตั้งครึ่งขวด แต่ถ้าคุณมองในทัศนคติที่ลบอีกครึ่งขวดอีกครึ่งนึงเนี่ยคุณก็จะมองว่าโหเหลืออีกครึ่งขวดอีกแล้วมันจะพอได้ยังไงอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นถึงความต่างของมุมมองเนาะว่าวัตถุสิ่งหนึ่งเนี่ยเราสามารถมองได้ทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปข้อที่8เลย คุณจะสังเกตเห็นความปลื้มปิติของสิ่งดีๆในชีวิตคุณคุณจะ ไม่ได้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงที่คุณคิดลบเนี่ย เป็นสิ่งที่แย่ เป็นสิ่งที่ในช่วงที่คุณคิดลบเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่ดีกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่แต่ว่าถ้าคุณมีทัศนคติที่บวกต่อสิ่งที่เข้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกปลื้มปิติต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ 100% น่ะแต่คุณก็จะรู้สึกว่า โอเคแหละเราทำได้เต็มที่และเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่ในอีกมุมนึงคือถ้าคุณมองในทัศนคติที่ลบเนี่ย หลายสิ่งเข้ามาต่อให้มัน 100% มันคุณทำเต็มที่แล้วก็ตามอ่ะสุดท้ายอ่ะผลสุดท้ายมันก็ จะไม่ได้ ประสิทธิภาพตามที่ควรเพราะว่าความคิดคุณอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เข้ามาทำมามันก็งั้นๆแหละมันก็ผ่านไปซึ่งถ้าเรามองอีกมุมมองนึงของการคิดบวกอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าแบบต่อให้มันไม่ 100% อ่ะคุณก็จะเห็นว่ามันมีศักยภาพมันมีอะไรที่สามารถสอนตัวคุณได้ ข้อที่9นะคะสามารถที่จะเพิ่มแรงจูงใจดีๆให้กับตัวคุณได้ทัศนคติที่ดีเนี่ยจะช่วย กระตุ้นแรงจูงใจของตัวคุณและคุณก็จะเริ่มสร้างเป้าหมายใหม่ๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว move on ได้อย่างรวดเร็วหรือว่ามีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งเหมือนติดปีกอะพุ่งทะยานไปเลย เหมือนเราเคยสังเกตคนหลายๆคนหรือว่าคนที่คิดบวกอะ หลายๆคนเองอ่ะเขาก็มักจะทำอะไรที่หลากหลายซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราเหนื่อยแทนเขาจังเลยแต่ทำไมเขายังยิ้มเขายังมีความสุขเขายัง manage กับชีวิตของตัวเองจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตได้ดีมากๆแล้วก็มีความสุขต่อให้สิ่งที่ทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ เป็น number one เป็นที่หนึ่งแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ทำเขาก็มีความสุขแล้ว ข้อสุดท้ายนะคะที่นำมาฝากกันถึงประโยชน์ของการคิดเชิงบวกเลยก็คือความงามก็จะส่องแสงสว่างออกมานะคะสู่ภายนอกจากภายในสู่ภายนอกตัวคุณคุณจะเห็นได้จากรอยยิ้มบนใบหน้าของคนที่มีความคิดเชิงบวกหรือว่าความสุขที่เขาส่งออกมาทำให้คนภายนอกเนี่ยอยากที่จะเข้ามาหาเขาอยากที่จะเข้ามาคุยกับเขาต่อให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาภายนอกเป็นผิวสีเป็นคนสีผิวอาจจะไม่ได้แบบเป็นสีผิวขาวอาจจะเป็นคนสีผิวดำหรือหน้าตาไม่ได้สวยงามมากนักแต่ถ้าเขาเนี่ยมีความคิดเชิงบวกมีรอยยิ้มมีแรงจูงใจมีความสุขจากภายในเนี่ย สิ่งที่แสดงออกมาคุณจะรู้สึกเลยว่าเขามีเสน่ห์เขาเป็นคนที่น่าค้นหาน่าเข้าไปคุยอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถสร้าง เรียกว่าความประทับใจในครั้งแรกได้ นี่นะคะคือ ผลดีของการคิดเชิงบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมที่จะไปทำความเข้าใจแล้วก็ลองไปศึกษานะคะว่าความคิดเชิงบวกเนี่ยมันสามารถฝึกหรือว่ามีวิธีการทำยังไงได้บ้างแล้วก็จบสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ทันด้วยนะคะ